หลังสุดมีหลังสุดมี
ผมไม่ค่อยนะว่ามีคนตัดเข้าแล้วก็ตัดออก
ไม่มีคนแล้วยิงกับใคร
ใช่คนหรือเปล่า
เออ
สวัสดีครับผม Mr.Maxbot ครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่สนามก้านกล้วยบีบีกันกับ Top Airsoft ซึ่งเป็นการมาเล่นครั้งแรกนะครับ ปืนที่ผมใช้ในวันนี้คือ เอ็ม สี่ Size Gray และ Glock สิบเจ็ด คลิปในวันนี้อาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงนะครับ ผมเอากล้อง scope cam ออกมาทำความสะอาด แต่ว่าตอนเก็บเนี่ยผมดันลืมล็อกเลนส์ทำให้ภาพยิงในคลิปนี้นะครับอาจจะเบลอๆไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ ก็ก่อนไปดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนคลิปในวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
เป็นไงครับท็อปวันนี้ตะคริวไม่กินใช่ไหมฮะ
เออ
<laughs>
เริ่มลงน้ำหนักนะ
ผมจะลงแล้วครับ เจ็บครับ
โอเค
สบายดี
สบายดีแล้วปะ
เออ
หายยังหายเมื่อยยัง
หายแล้วหายแล้วหายแล้วสบายดี ถ้าเป็นตะคริวข้างหนึ่งใช่ป่ะเดี๋ยวใช้ขาที่สามเดินเนี่ย
เอ้ย ไม่ธรรมดา หยุดเล่น <laughs> ออกไป ครับ โทษครับโทษครับ หน้าออกแล้วพี่ เอ้ยไอ้ฝั่งนู้นมาซ้าย ออกแล้วออกแล้ว โอ้โห หลังสุดมีหลังสุดมี โดนแล้วครับโดนแล้วแต้มหนึ่งออกแล้ว หมดแล้ว
ในเกมนี้เรามาเปลี่ยน feel กันบ้างนะครับด้วยแมตช์ปืนสั้นซึ่งรูปแบบเกมยังเป็น deathmatch อยู่เหมือนเดิม
โทษครับโทษครับ ยี่สิบสองมียี่สิบสอง สิบเก้าสิบเก้ายิงไม่โดนได้ไงวะ โทษครับโทษครับโทษครับ สิบเก้าสิบเก้าเขาเล็งผมอยู่เขาเล็งผมอยู่ ตรงนี้ตรงนี้ยิงได้สิบเก้า สิบสี่สิบสี่ สิบสี่ขึ้นมาหน้าแล้ว กระบ้านกรรมการ ต้องเล็งสูงหน่อย สุดยอด ตรงเนี้ยแต่ตรงเนี้ยผมไม่เห็นว่าตรงไหน ลูกจะหมดแล้ว ผมจะหมดแล้วอ่ะ ขอบคุณครับ
ยังเหลือเยอะยังเหลือเยอะ
เอ๊ะคนละเบอร์พี่ <laughs> คนละเบอร์ Glock17 ขอบคุณครับ สิบสี่ไปไหนแล้วอ่ะมีอุ้ยโดน โดนโดนโดน วู้อย่างแม่น โทษครับโทษครับโทษครับ น้ำน้ำน้ำออกแล้ว ลูกเนี้ย พูดเดียวกันพูดเดียวกัน มีป่ะพี่ จ๊ะเอ๋ <laughs> มองรู้อยู่ กูไปกูก็ตายสิ ท็อปท็อปมึงวิ่งเข้านู่นกูวิ่งเข้านี่ ฮะ ยังไม่เคลียร์ไม่ใช่เหรอ มีคนหนึ่งตรงเนี้ยหรือ หรือผีหลอก ไว้สองนั่นใช่คนด้วยครับ
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
มีไว้สองมี เออยอมแล้ว <laughs> โคตรลุมสกรรมเลย
นั่งอยู่คนเดียวผมยอมไม่ได้
โทษครับโทษครับ มีอีกตัวมีอีกตัว วู้ สวยงาม อยู่นี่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 นี่กลางเนี่ยกลางเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยไม่โดนเหรอ
ต่างตรงนี้แหละ คนเดียวคนเดียวซ้ายคนเดียว ลูกวิถีโค้ง เฮ้ยโดนด้วยเหรอวะ โทษครับโทษครับ แซดออกแล้วแซดออกแล้ว หล่อไหมพี่ เอาหล่อหล่อเอาหล่อหล่อเอาหล่อหล่อ ขอบคุณครับ ไม่เน้นยิงเน้นรูป โทษครับโทษครับ หมดแล้วมั้ง
มึงอยู่จุดเกิด
หลังเหรอ <laughs> หมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือลุมคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีคน
ไม่ไม่มีคนเอากลับดิกลับดิไม่มีคน
วิ่งกันอย่างดีเลยอะ
ไม่มีคนแล้วยิงกับใคร
ผมไม่ค่อยนะว่ามีคนตัดเข้าแล้วก็ตัดออก
เอาแล้ว
มีคนอยู่
ใช่คนหรือเปล่า
เออ
ไม่มีมีคนออกอยู่ช่วงนึง
เออเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับ
อันไหนคราวที่แล้วใครที่ที่แบบวิ่งอยู่คนเดียว เออใช่ วิ่งอยู่คนเดียวในสนาม
จริงเหรอ